ดู ดูฮวงจุ้ยดูอะไรนี้ไงนะครับเขาชอบดูอย่างนี้นะครับเขาชอบดูฮวงจุ้ยดูอะไรอย่างนี้นะดูโง่เฮงหรือว่าดูดวงอะ ลักษณะนั้นมากกว่าเขาจะทำเกี่ยวกับพวกนี้ เออประตูสุริยันจันทราอะไรของเขาเนี่ยนะเขาเคยพูดให้แอดฟังอยู่นะครับ เออ อ่าตอนนั้นจำได้ไหมนะตอนที่ช่างใหญ่เข้าไป อ่า เข้าไปศาลนะครับ มันเป็นมันไม่ใช่ศาลไอ ศาลอาญาหรือศาลมันมันมีเป็นศาลอีกที่หนึ่งนะครับนะศาลที่จะเริ่มเรื่องใหม่ๆนะศาลตรงนั้นนะขานี้เขาก็ไปจะมีเรื่องกับ จะมีเรื่องกับไอ้นี่ไงกับ กับนักข่าวเออขานี้ไปเขาจะมีเรื่องกับนักข่าวนะ พักที่เดียวกับช่างตามใช่ครับผมนะครับนั่นแหละนะจำได้แล้วใช่ไหมนั่นแหละคนนี้แหละนะครับ คือคือถ้าติดตามมาตลอด เอฟ ซี จะรู้นะ เอฟ ซี จะรู้ว่าคนนี้ อ่าเขาเป็นยังไงนะครับคนนี้เขาทำอะไรยังไงตอนแรกก็คือจะเอารถมาให้แต่แอดก็สังเกตดูเอ้า อยู่ๆก็จะเอารถมาให้มันง่ายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็คิดว่าถ้าเอามาให้เนี่ยมันง่ายเกินไปหรืออยู่ๆก็จะมาแจกรถง่ายๆแล้วรถของเขาก็ไม่ธรรมดาอยู่ก็พอประมาณถึงจะมันเก่าหน่อยก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ แต่พอมารู้ภายหลังโอ้ ช่างใหญ่ต้องขายยาให้เขาได้ได้ประมาณหนึ่ง ได้จำนวนหนึ่งแล้วยาก็แพงแพง นะ แล้วถึงจะได้รถนี้ฟรีมันก็เท่ากับมันก็เท่ากับคล้ายๆซื้อ นะ เขาอาศัยชื่อเสียงช่างใหญ่ตอนนั้นกำลังกำลังพีคนะนะกำลังพีคนะเออเขาคิดว่าเขาคงทำได้อะไรเงี้ยช่างใหญ่ทำได้แน่ๆแต่ ช่างใหญ่เขาตัดสินใจเขาไม่เอาเขาบอกเขาไม่เอารถแบบนี้เขาต้องเอารถใช้งานเขาก็พูดอยู่นะก็เลยเรื่องนี้ก็เลยพับไปนะครับ พับเข้ากุไป อ๋อใช่ไหมคุณมะลิ ก็คือยายสมรเขาเป็นคนไปรับมานะครับยายสมรเขาเป็นคนไปรับแม่นกมาเอามาเอามาพักนะครับพักที่รีสอร์ทหรือพักที่ไหนนี่แหละจำไม่ได้หรอก แกบอกเอามาเอามาอยู่ด้วยกันนะ จริงๆยายสมรนอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหมแกมาเนี่ยแต่แกไปเรียกเอา อ่าเรียกเอาแม่นกนาแกมาด้วยนะครับก็ไปตามมามาด้วยแล้วก็ให้ไปพักที่เดียวกันนะ นะแกก็ take care ดูแลอ่า แม่นกนาแกอยู่ อืม โดนคดีอะไร โดนคดีอะไรแอดไม่แน่ใจแอดน่าจะมีการแบบว่าเขาเรียกมาเรียกอ่าเรียกพบตัวแล้ว เออเรียกพบตัวแล้วจะอ่าเขาไม่มาไง เหมือนกระสาเขาเรียกนัดเรียกหนึ่งเรียกสองอะนะ ออกหมายเรียกแล้วไม่มา ใช่ไหม ก็ต้องออกหมายจับมันเป็นเรื่องธรรมดา อืม เป็นเรื่องธรรมดาแอดไม่รู้ว่าเขาโดนคดีอะไรนะ จำได้แล้ว เขียนซื้อนะ จำได้แล้ว เอฟ ซี ต้องจำถ้าดูถ้าดูอ่าถ้าดูแรกๆจะจำได้ลูกอมหรือเปล่าไม่ใช่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะคุณโมบายไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะแอดว่าเออไม่น่าจะถึงขนาดนั้น เออ ผมมาหาอะไร น่าจะเป็นการที่ว่าเรียกสามครั้งสามอ่ะเรียกครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแล้วไม่มาก็ต้องออกหมายจับเหมือนเหมือนนี่ไง เหมือนปอปาเหมือนอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เหมือนกับอะไรผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันอย่างนี้แหละที่เขาจะโดนก็โดนกันแบบนี้นะเพราะว่าหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับครั้งที่สามเขาก็ออกหมายแล้ว มันก็จะเป็นในซองนองเดียวกันอย่างนี้นะครับ เออ พูดเสียงดังๆใช่ครับผมเขาจะพูดเสียงดังๆ เออใช่เวลาเขาไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงอ่ะไม่มีช่องไฟให้เราถามเลยล่ะนะ เป็นแบบนั้นนะครับ ใช่ใช่นั่นแหละเขาละนะครับ เอาคนนั้นนกใช่ครับผม เข้ามาหาช่างใหญ่เนี่ยมันต้องมีผลประโยชน์ทางนั้น เอฟ ซี แอดพูดได้เลยเนี่ยเขาไม่ได้มามาอยู่ๆจะมาอ่าอ่าไม่เอาอะไรมาด้วยใจอย่างเงี้ยไม่เคยมี แอดพูดเลยไม่เคยมีเลย นะ ไม่เคยมี เออมีแต่ นี่นะมาก็มาเพื่อจะให้ช่างใหญ่เนี่ยเป็นสะพาน เป็นสะพานเพื่อจะมีรายได้เอาพูดง่ายๆมันจะเป็นอย่างนั้นตลอด อ่า สวัสดีครับคุณ จันทิลานะครับ คุณยายลำไยสวัสดีครับผมจำได้ใช่ไหมนั่นแหละนะครับ เขาก็จะเสนอเสนออ่าเสนอรางวัลเสนอนู่นนี่ให้เยอะให้แต่ว่าต้องทำงานให้เขาไงอ่าลักษณะต้องทำงานให้เขาเราถึงจะได้มา ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเอ้ยให้ฟรีๆไปเลยไม่เกี่ยวไม่ต้องมี อ่าไม่ต้องมี อะไรที่จะเป็น ไอ้สิ่งผูกมัดว่าง่ายๆเออไม่มีอะไรไม่มีข้อแม้เอาง่ายๆไม่มีข้อแม้อันนี้ไม่ใช่ ต้องมีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเป็นอย่างนั้น จำไหมจำได้ขึ้นใจเลยใช่ไหมเมียคนนี้ เออ เขามาตอนแรกดูขลังมากถูกต้องแอดก็ยังดูว่าอุ้ย ขานี้เขาโอ้โหแน่นอนเว้ยเขามีของเขามีของเออเอาไปเอามาเอาไปเอามามันก็ไม่ใช่นี่หว่านะ เออ สวัสดีแอดแดงสวัสดีครับผมนะครับ จำได้ ถูกต้องครับรถสีน้ำเงินนะครับ ใช่แพงมากของเขาแพงมากเอาง่ายๆ เออ เหรอ อันนี้มันมันอยู่ข้างนอกนะเกือบออกไปทางอ่า อะไรนะเกือบออกไปทาง วานอนแล้วนะตรงนี้นะ ที่วิ่งมาเนี่ย คดีหมอเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะว่าแอดว่าเป็นคดีของเขาเองนั่นแหละนะครับเมื่อเขาไปทำอะไรใครยังไงเนี่ยแอดไม่รู้อาจจะไปในลักษณะเดียวกันน่ะกับพวกที่โดนๆอยู่เนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวจะติดตามรายละเอียดมาให้ <laughs> นะ เออ คนนี้ที่เมา บุกไปบ้านใช่ไหมบ้าน ก็น่าจะใช่นะครับจำได้ จำจะจะจำจำได้แล้วนะใช่ไหม อ่านั่นแหละ คนเดือเยอะเหรอ อ๋อ นั่นแหละนะ เอฟ ซี นะอืม ใช่หมอฮงจุ้ยนะครับเออเขาน่าจะดูดวงตัวเองมากกว่านะ <laughs> เอาจริงๆนะ เออถ้ามันทำผิดน่ะ ก็คุณมีวิชาอาคมนะครับคุณมีอะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถจะไม่สามารถจะเอาตัวเองได้หรอกนะครับไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้ถ้าทำผิดแอนบอกได้เลย อืม ถูกต้องต้องขายของให้เขาได้ได้ตามเป้าที่เขาวางกำหนดเอาไว้แอดจะดูมึงโอ้โหใช่ป่ะถ้าขายของเขาได้ตามกำหนดนะแอดแอดคาดคะเนดูนะมันหลายแสนนะ เอฟ ซี นะ หลายแสนมาก ถึงจะได้รถเขาอ่ะมันหลายแสน เราคิดว่าโอ้โหถ้าหลายแสนขนาดนั้นก็ซื้อซื้อรถไปเลยดีกว่าไหมนะครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับ เออ ใช่ไหมเราเข้าปากทุกลายลูก นั่นน่ะสินะครับ อืม แอดไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรขนาดขานั้นเขายังไม่รู้เลยนะว่าว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับอืม ไอ้ก็ยังงงๆ แถวบ้านพ่อพ่อแบ่ง ก็เท่ากันใช่ไหม นี่แล้วนะครับนี่แหละ ไปประกันลายเสื้อเหลืองไปประกันเหรอ อ๋อเขาเป็นลูกน้องใช่ไหมก็น่าจะใช่แหละเขาเป็นศิษย์มีอาจารย์นะครับศิษย์มีอาจารย์ขานี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ใช่ครับผมเขาน่าจะเรื่องน่าจะเกิดที่นู่นนะ เออเรื่องน่าจะเกิดที่นู่น ที่หลังครับใครเนาะแดงนะครับมาที่หลัง อ่าครูโสวัสดนะครับเอ้าก็มีคนที่มาแจกรถให้ช่างใหญ่ไงสมัยก่อน เอฟ ซี ก็น่าจะรู้นะ ถ้าถ้าดูมาแต่แรกๆจะรู้นะ น่าใช่ดูดวงประตูดวงอะไรก็โอ้เฮงเขานั่นแหละนะครับดูฮวงจุ้ยเอาง่ายๆเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า นะครับ เออ ใช่ไหม ไล่อยู่ที่โรงพักเหรอ เออนั่นแหละ ลืมดูดวงตัวเองถูกต้องนะครับนั่นแหละนะครับ เออ ใช้วิชาหายตัวเลยเหรอเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม อย่า ใช่ครับอย่าพาดพิงถึงชื่อเขานะครับ เอฟ ซี นะครับเออ อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเราพูดกันแค่นี้เราก็รู้เรื่องแล้วนะพูดกันแค่นี้ก็เข้าใจแล้วนะ อืม มาถึงแล้วนะครับแอดเข้าไปที่นาช่างใหญ่มาแล้วเพิ่งออกมานี่แหละนะครับออกมาเมื่อตอนสองทุ่มนี่แหละ นะออกมาเมื่อตอนสองทุ่มนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการอ่าลำนะครับมีการลำอ่า มีการลำ ลำถวายช่างใหญ่นะครับเอ้ยลำ ลำอวยพรอ่าต้องพูดอย่างนั้นดีกว่าลำอวยพรวันเกิดนะครับ แล้วก็อาจจะมีลำอ่าถวายองค์ปู่นะมีน่าจะมีสองสองชุดด้วยกันนะ เอฟ ซี นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ตามเรื่องอยู่นะ ใช่ไหม เอออาคมเยอะ ท่านแทรกไม่เข้านะใช่ไหมวสิทธิ์อย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งนะครับแอดว่านะเออไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เออ ไปทีละคนจะได้หมด ก็เขาเขาก็อยู่ฝั่งโน้นของเขาอยู่แล้ว เอฟ ซี นะครับเขาก็อยู่ฝั่งโน้นของเขาอยู่แล้ว เขาจะอยู่กับพวกนั้นตอนตอนนี้นะแอดบอกเลยเลยว่าฝั่งโน้นอ่ะเขาหาทางช่วยเหลือกัน หาทางอ่าติดต่อแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ถามไถ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เขากำลังติดต่อ <laughs> เออช่วงนี้งานจะเข้ารัวๆนะเออทางโน้นงานเขาจะเข้ารัวๆอยู่เออก็ก็ช่วยกันไปนะครับ เออตามคนต่างประเทศด้วยนะให้มาช่วยด้วยนะเออ เพราะว่าตุนไปเยอะแล้วนี่นะตุนไปเยอะก็เฉลี่ยกันไปทางโน้นบ้างทางโน้นก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่ เออใช่ไหม ฟาดงาใช่ครับผมลุงไม่เอาก็ฟาดงวงฟาดงาที่มันไม่ได้ตามเป้า ใช่ไหมนะเขาไม่เอา ก็เขาบอกแล้วเขาจะเอาไปทำไมเขาก็พูดอยู่วันนั้นน่ะเขาก็พูดอยู่แอดก็อยู่ด้วย เขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่เอาบอกรถแบบนี้เขาเอาไปใช้งานไม่ได้เขาต้องการเอาไปใช้งานได้ ใช่ครับลุงลองขับดูนะ นั่นแหละเขาละนะครับประตูสุริยันจันทราเหรอ เออ ใช่ครับผม พี่แดงแม่ออฟ พ่อเปามาแบบมามามาถึงแล้วถึงตอนเย็นๆนี่แหละเขามาถึงช่วงเย็น มามามาน่าจะมากันหมดแล้วล่ะนะ เอฟ ซี นะเฉพาะอ่าที่สี่กอ น่าจะมาครบกันแล้วนะครับ อ่าหลายๆคนก็น่าจะมากันแล้ว อ่าช่างตั้มเขาจะไม่ไปนาอยู่นะเขาจะมาพักที่นี่ก่อนอ่าพักที่ตรงน่าจะเป็นแถวแอดนี่แหละมาพักที่นี่ก่อนแล้วตอนเช้าค่อยเข้าไปที่นาลุงนะครับ เพราะว่าเขาออกจากนู่นเขาบอกว่าเขาจะออกประมาณทุ่มสองทุ่ม มาถึงนี่ก็สี่ห้าทุ่มแล้วนะครับ เออ จบไม่สวยนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี แอดก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แอดคิดว่าอย่างนั้น ก็คนเราทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเนี่ยเราคงทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่รู้เหมือนกันทำให้กำลังใจครับคุณแดงขอบคุณมากครับผม นะ ก็แอดจำชื่อตรงนี้ไม่ได้นะจำชื่อตรงนี้ไม่ได้นะครับว่ามันอะไรนะครับ ใช่ครับผมก็ก็จะเป็นลำอวยพรให้ช่างใหญ่เขาแล้วก็ลำบวงสรวงแล้วแล้วให้พระมาเบิกเนตร อ่าพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะทำการเบิกเนตรพรุ่งนี้นะครับมีก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เอ่อ มาค่ะ ใช่ครับผมแม่ออฟก็มาแล้ววันนี้ก็คุยกันอยู่นะครับเจอเจอกันหมดแล้วล่ะที่สี่กอที่มาเนี่ยก็เจอกันหมดก็ตอนนี้มาล่าสุดก็คือน่าจะเป็นอ่าช่างตั้ม ก็ก็ตามหลังมานะครับ ก็มื้อเย็นนี้ก็กินไปแล้วครับกะเพราไก่ <laughs> นะ เออก็กะเพราไก่ก็กินข้าวก่อนออกจากมานี่ก็กินข้าวที่นั่นก่อนนะครับกินข้าวที่นั่นก่อนแล้วก็ออกมานี่นะก็คุย กับพวกแม่แม่สวทั้งหลายก็อยู่ที่นั่นพักหนึ่งแล้วก็ออกมานะครับ อืม ไปไหนแอดเพิ่งออกจากนาช่างใหญ่มานะ อืม อยู่ไหนจะก็อยู่ที่รีสอร์ทเนี่ยพักที่รีสอร์ทนี่แหละนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าก็เข้าไปที่นู่นนะครับ เมื่อสิบแต่ เขามาหาแต่มันผลประโยชน์ทางนั้น เอฟ ซี แอดบอกได้เลยแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผลประโยชน์มันก็มาด้วยมาอยู่ที่นี่ก็ต้องมีแหละนะครับมันไม่มีเป็นไปไม่ได้ มันมีผลประโยชน์ทุกคนแต่ว่า คุณทำผลประโยชน์นะคุณทำอะไรให้กับเขาบ้างแล้วก็แค่นั้นนะครับ เออทำทุกคนก็ต้องมีผลประโยชน์หมดแหละอันเนี้ย มาด้วยใจมาไม่ต้องการเอาผลประโยชน์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะ แอดพูดตรงๆนะครับมันเป็นไปได้แต่ว่าคุณมาได้ผลประโยชน์ปุ๊บเนี่ยคุณทำอะไรให้กับเขาบ้างอะไรแค่นี้นะครับ ใช่ครับผมนะ ตอกบัตรให้แล้วจ้าขอบคุณมากครับผมนะครับ ช่างตั้มก็มาแล้วใช่ครับเขามาแล้วนะครับคุณลมเย็นนะครับ ป่านนี้ถึงแล้วคือถ้ามาเนี่ยก็ต้องมานี่แหละมาที่แอดพักนี่แหละ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้ามาเนี่ยเขาจะเข้าที่พักก่อนพรุ่งนี้เช้าก็ไปที่นาช่างใหญ่นะครับ อืม